โอเคผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ ช่อง ลิเซอนิเมะจะอัพคลิปแล้วอะครับเพื่อนๆ <laughs> เอาละครับหลังจากห่างหายกันไปนานแสนนานไปเป็นเดือนเลยทีเดียวนะครับผมหายไปไหนก็ไม่นะครับ ก็ไม่มีเวลาว่างมานั่งอัดคลิปเหมือนชาวบ้านเขานะฮะเอาละครับผมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาสอนท่านผู้ชม อ่า <coughs> ยังไงดีล่ะดาวน์โหลดเกม จี ที เอ San Andreas บนมือถือ Android นั่นเองนะครับผมโดยที่ เล่นได้ทุกเครื่องนะครับผมทุกรุ่นเลยทีเดียว นะฮะขอแค่มีพื้นที่พอนะครับผม ง่ายๆเลยนะครับผมกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับผมกดเข้าไปเลยละกันนะครับ นะฮะก็เครียดแล้วเนี่ย <laughs> กดเข้าไปที่เพิ่มเติมนะครับผมลิงก์ด้านล่างคลิปนะฮะมันก็จะเด้งเข้าสู่เว็บต่อไปนี้ นะฮะยกเครดิตให้เว็บนี้ไปเลยนะครับ เอาละครับผมเมื่อกดเข้ามานะฮะหน้าเว็บก็จะขึ้นอารมณ์ประมาณนี้นะครับผม ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมเราจะสอนแบบว่องไวนะครับ เอาละครับแล้วมาตรง ตรงนี้นะครับผมตัวเกมอยู่ตรงนี้อ่า เอาละครับผมให้ทำการกดดาวน์โหลด เอ พี เค ไปนะครับตัวแรกเลยนะครับ ดาวน์โหลด now ครับผม มันจะเด้งไปอีกหน้าหนึ่งนะฮะรอสักครู่นะครับผม เอาละครับเมื่อเด้งเข้ามาหน้านี้แล้วนะฮะเห็นคำว่าดาวน์โหลด อ่าตรงตารางด้านล่างไหมครับผมที่เป็น ชื่อเกมตัวหนังสือเข้มๆนะครับผม G Grand Theft Auto นะครับผม กดดาวน์โหลดสีฟ้าตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะฮะซึ่งผมไม่โหลดนะผมโหลดไปละขี้เกียจขี้เกียจรอ อะไรครับต่อไปนะครับกดย้อนกลับมานะครับแล้วก็ทำการดาวน์โหลด Crash เกมนะฮะตัว หนึ่งจุดแปด กิกนะครับ เวอร์ชันเดียวกันนะฮะ นะครับ รถผ่านรถผ่าน อะไรครับเหมือนกันเลยนะครับผมการดาวน์โหลดนะครับมาที่เกม Crash นะฮะคำว่าเกม Crash นะครับ จี ที เอ San Andreas นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดหก กิกนะครับกดดาวน์โหลดไปเช่นกันนะครับ อะไรครับนี่ฮะก็จะเด้งขึ้นมาเรากดดาวน์โหลดไปเลยนะครับผมเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ออกจากเว็บนี้ไปเลยนะครับผม อย่าลืมมาอุดหนุนเว็บนี้บ่อยๆนะครับผมมีหลายเกม ให้เลือกเล่นเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับ อ่าพวกเกมอาจจะเป็นแบบยังไงวะเกมซื้อใน Play Store อย่างเงี้ยแต่ว่า เรามากดค้นหาโหลดในนี้อาจจะไม่ต้องเสียตังค์นะครับ โหลดฟรีแน่นอนนะฮะ เขาไม่ได้จ่ายนะฮะโฆษณาเฉยๆนะครับพอดีว่า <laughs> อะไรครับผมเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับเรามาเข้าเรื่องของเราต่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้มานะครับ อ่า สำหรับผมตัวนี้มันใช้ง่ายเนาะ อ่านี่ครับผมใน Google Play Store นะครับผม วิธีดาวน์โหลดก็คงจะรู้กันอยู่แล้วเนาะพิมพ์ไปแค่สองตัวหน้าพอนะครับผม แซด เอ นะครับก็จะขึ้นมาเลยตัวเขียวๆ แล้วครับเมื่อมีแอปนี้พร้อมนะฮะกดเข้าไปเลยครับผมอย่าได้รีรอ เลื่อนไปหาคำว่าดาวน์โหลดนะครับ อ่าผมอยู่ตรงนี้ เอาละครับเมื่อลงมาที่ดาวน์โหลดเราก็จะเจอไฟล์ที่เราโหลดเอาไว้นะฮะ นั่นก็คือตัวเกม เอ พี เค ตรงนี้นะครับผม ก็สำหรับผมแล้วติดตั้ง เอ พี เค ไปครับแตะตรง เอ พี เค หนึ่งครั้ง กดที่ Open นะครับ สำหรับเครื่องนี้ใครใช้แอปอ่า แซด เอ เป็นครั้งแรกนะฮะมันจะให้เราเข้าไปอนุญาตซะก่อนนะครับก็กดเข้าไป อันนี้ก็สำหรับใครที่มีหรือเคยใช้อยู่แล้วก็กดติดตั้งไปเลยนะครับผม อันนี้รอสักครู่นะไม่น่าจะนานนะครับผม นะไม่น่าจะนาน อ่ากดเสร็จสิ้นนะครับผม เรามาตรงไฟล์ แคชกันมากนะครับผม ให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดค้างไปที่โฟลเดอร์นี้ครับผม เฮ้ยไม่ใช่กดค้างนี่เฮ้ยโทษโทษโทษแตะครั้งเดียวพอนะครับผมแล้วกดไปที่ อันที่สองนะครับผมนี่นี่ มันเขียนว่าอะไรวะอ่านไม่ออกช่างแม่มันนะครับผม เอาว่าเป็นการแยกไฟล์นะฮะ เราจะใช้ตัวไหนก็ได้สามตัวนี้นะครับที่ผมวงเอาไว้ แต่แนะนำนี่ตัวที่สอง เพื่ออะไรไม่รู้นะครับผม เอาละครับรอสักครู่นะฮะ เอาละครับผมตอนนี้เราก็ได้ทำการแยกไฟล์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเราจะได้โฟลเดอร์แยกมา อีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับนั่นคือโฟลเดอร์นี้นั่นเองนะฮะ กดเข้าไปนะฮะเราจะเจอไฟล์ com dot rockstar game นะครับผมให้เรากดค้างนะครับผมแล้วก็ทำการ กดที่รูปกรรไกรนะฮะหรือใครจะ copy ไว้ก็ได้เผื่อพลาด แต่เอาจริงๆถ้าไม่เปลืองพื้นที่ก็ กดรูปกรรไกรไปเถอะนะครับแล้วก็กดตรงนี้ครับผมที่ผมวง อะไรฮะกดอีกทีนะครับผมไปย้อนกลับมาหน้าแรก ไปที่คำว่า Android นะครับ แล้วก็ โอ บี บี ครับผม กดวางตรงนี้ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วฮะ ยังไงครับผมง่ายไหมฮะ เด็กอนุบาลยังทำได้อะ อะไรครับเมื่อเสร็จแล้วเราก็ไปเข้าเกมกันนะฮะเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะเตรียมพลิกหน้าจอตามได้เลยนะฮะ กดเข้าเกมไปครับผม วึบ ไม่ต้องขึ้นเต็มจอหรอกนะ อะไรครับรอสักครู่นะครับเมื่อเด้งมาหน้านี้ให้กดที่คำว่า ออฟไลน์นะครับผม ป้าบเขาให้ อ่าเข้าได้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เห็นครับว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเสียงลงหน่อยเสียงเดี๋ยวดังเดี๋ยวดัง อ่านี่ครับผมเดี๋ยวขอตั้งค่านิดนึงนะ เฮ้ย กราฟิกมันโอ้ medium น้อยไป max ไป max ไป เครื่องแรงอยู่แล้วนี่ max max อ้าวย้อนกลับ นี่นะครับผมเล่นได้แน่นอนนะฮะ กดสตาร์ทเกมไปเลยครับท่านผู้ชม เอาละครับตัวเกมนี้ยังไม่มี mod นะครับผมนี่ เดี๋ยว มันเล่นได้อยู่แล้วนะครับผมระดับนี้แล้วนะฮะ เดี๋ยวมามามา เดี๋ยวเดินเดี๋ยวผมจะเดินหาเรื่องคนให้ดู อ๋อนี่เป็นไงครับผม ไอ้ดำซีเจของเรา นี่ไงมาจุดเกิดเป็นจักรยานเรือตังสามร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวผม เออเลือกแบบนี้ดีกว่าเนาะ เอาละเดี๋ยวไปต่อยคนให้ดูนะฮะ อุ้ยไอ้เหี้ยค้าง ไม่เครื่องกูค้าง เอ้า อืมขอประทานโทษด้วยนะครับ เมื่อกี้เครื่องผมค้างนะ เอออ้าวชน ชน ชนเราอัดหรือยังวะ เออ อัดแล้วแหละ เมื่อกี้เครื่องผมค้างนะฮะ เนี่ยเครื่องกากอะไรอย่างเงี้ยแหละ ต่อยตำรวจสักทีเนี่ยหมั่นไส้เหรอ ติดดาวครับผม เป็นการ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อย่าอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับ เฮ้ยหมั่นไส้ว่า อะไรครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมตัวเกมนี้ยังไม่มี mod นะครับเป็นตัวเกม ปกติธรรมดาเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ mod นะครับผม ก็ ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไป หามาลงให้นะครับผม อะไรครับผมคลิปนี้ก็ นะไว้เท่านี้แหละค่อนข้างดึกมากละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
Bring back the summer.